สบายดีสบายดีพี่น้องเนาะวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วกับสองของสาวลาวปากเซหรือว่าสาวกุ้งปากเซนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก่อนอื่นเนาะกุ้งก็สิมาแนะนำตัวก่อนเนาะเพราะว่าเรื่องที่กุ้งสิเว้ามันก็สิมีเกี่ยวกับกับบ้านเนาะคือกุ้งเนาะวันเกิดของกุ้งคืออ่ากุ้งอยู่เมืองชนะสมบูรณ์ แขวงจำปาสักเนาะและบ้านของบ้านเกิดของกุ้งก็คือบ้านนารักนาหลงเนาะนารักนาหลงนี่ก็คือบ้านเกิดของกุ้งจะเป็น อ่าบ้านนาดงเนาะก็คือคุ้มนารักที่ว่าบ้านติดหมู่บ้านเดียวกันเนาะถามว่าอ่ามื้อนี้กุ้งจะมาเล่าหยังหรือถึงมาแนะนำตัวบ้านหรือว่าอิหยังเนาะก็คือมื้อนี้เนาะกุ้งจะอ่าสิพาพี่น้องเนาะ เอาภาพหรือว่า มา ให้พี่น้องได้ชมเนาะได้เบิ่งเนาะว่า อ่าที่บ้านกุ้งเนาะว่าประเพณีการเล่นบุญบั้งไฟ หรือว่าการแต่งกายเขาเจ้าแต่งกายแนวใดในการอ่าเล่นบุญบั้งไฟว่าม่วนซื่นแนวใดเขาเล่นจั่งใดอิหยังประมาณนี้เนาะก็คือกุ้งก็สิเอาภาพเหล่านี้เนาะมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะก็คืออ่ามันอาจจะเป็นภาพเนาะพี่น้องบ่เป็นคลิปเนาะเพราะว่ากุ้งบ่ได้อยู่บ้านเนาะปัจจุบันกุ้งอยู่ไทยเนาะก็คือสองหมู่บ้านนี้เนาะก็คือบ้านนารักกับบ้านนาดงเนาะก็คือปีนี้เนาะก็คือสองอ่าคือสองหมู่บ้านนั่นแหละพี่น้อง สองหมู่บ้านที่กุ้งอยู่เนาะซึ่งจะมีบุญบั้งไฟ ทุกปีเนาะแต่ว่าเราจะ อ่าหมายถึงว่าสลับสลับสลับการจัดงานเพราะว่าบ้านมันอยู่ใกล้เคียงกันซี้นะคือนารักกับนาดงจั่งซี้นะที่บ้านเกิดของกุ้งเนาะก็คือปีนี้เนาะเป็นปีบุญของบุญบ้านนารักเนาะ ก็คืออีกบ้านหนึ่งหรือว่าเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะแต่ว่าบ้านเกิดของกุ้งเองเนาะก็ปีหน้าเนาะ อ่าก็คือบ้านนาดงเนาะจั่งซี้เนาะแล้วอ่าปีนี้เนาะกุ้งก็ไปเห็นอ่าทางญาติหรือว่าญาติพี่น้องกุ้งเนาะแล้วก็อ่าผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเพิ่น อ่าได้ถ่ายรูปเนาะแล้วก็ไปเล่นบุญบั้งไฟที่อ่าบ้านนารักเนาะก็คือบ้านใกล้เคียงกันกับบ้านที่กุ้งอยู่เนาะ ปีนี้บ่มีเนาะแต่ว่าปีหน้าเนาะอ่ามันก็ได้ เนื่องจากว่ากุ้งก็กุ้งเองเนาะก็บ่ได้อยู่บ้านเนาะกุ้งอยู่ไทยเนาะแล้วก็เลยบ่มีคลิปน่ะกุ้งก็เลยสิเอาภาพนี้มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะแล้วปีหน้าเนาะปีหน้าจะเป็น อ่า ปี ปีปีบุญบั้งไฟของบ้านกุ้งน่ะแล้วปีหน้าถ้า เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องที่ว่า อ่าที่อยู่ ที่ยังอยู่กับกุ้งเนาะอ่าถ้าปีหน้าเนาะกุ้งสิพาพี่น้องเนาะไปเล่นบุญบั้งไฟนำกันนั่นเองเนาะว่ากุ้งจะมีคลิปมาว่าทางลาวนี่ทางบ้านกุ้งนี่เขาเล่นม่วนจั่งใดก็คือ ก็คือบุญบั้งไฟนี่คือม่วนเนาะก็ถ้าคิดว่าม่วนก็ มันม่วนกว่าบุญปีใหม่หรือว่าบุญสงกรานต์นั่นเองเนาะ อ่าหลายคนสิถามว่าหลายคนก็ ถามกุ้งมาว่าว่ากุ้งหายไปไสคือบ่เห็นมีคลิปหรือว่าบ่เห็นมีหยังอ่าสบายดีบ่หรือว่าบ่สบายเป็นจั่งใดดีบ่สิหยังประมาณนี้เนาะก็คือกุ้งก็สบายดีเนาะพี่น้องเนาะกุ้งก็เอ่อเฮ็ดงานเนาะในความที่กุ้งก็เฮ็ดงานเนาะเฮ็ดงานตอนกลางวันก็คือจั่งซี้เนาะกุ้งก็บ่ค่อยได้มีเอ่อเวลาที่ว่าจะมาอ่าอัดคลิปหรือว่ามาถ่ายอิหยังให้พี่น้องเบิ่งในในระยะการที่กุ้งทำงานเนาะเพราะกลางวันกุ้งจะเฮ็ดงานตลอดเนาะบ่ค่อยมีเวลาเรื่องนี้ปานใดเนาะเอ่อก็หนึ่งก็คือช่วงนี้เนาะพายุก็เข้าแหน่เนาะเอ่อฝนก็ตกคุมื้อเนาะที่ชลบุรีเนาะที่กุ้งอยู่เนาะเอ่อฝนก็ตกอ่ากลางคืนก็เอ่อมันก็อากาศมันบ่ค่อยดีนะกุ้งก็เลยบ่ได้มาอัดคลิปปานใดเนาะบวกกับการที่ว่าอ่ากุ้งก็เฮ็ดงานเมื่อยแหน่เนาะพี่น้องเนาะกุ้งก็เลยบ่มีคลิปอิสังเนาะจั่งใดก็อย่าฟ้าวลืมกันเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อ่ากุ้งก็สิเอาภาพเหล่านี้เนาะก็คือภาพบุญบั้งไฟเนาะก็คือบ่มีก็บ่ได้แบบว่า <laughs> เว้าอิสังหลายเนาะเอาไว้มื้อหน้าเนาะกุ้งจะมาเล่าหรือว่าเว้าอิสังให้พี่น้องฟังใหม่เนาะมื้อนี้กุ้งก็สิมานั่นแหละว่ามาบอกพี่น้องแหละว่ากุ้งก็บ่ได้หายไปไสเนาะก็สบายดีแต่ว่ากุ้งก็ติดงานเนาะก็ได้ว่าความที่ว่าเราก็อ่าเมื่อยนะพี่น้องกุ้งก็ได้แบบว่าอันนี้เนาะแต่ว่ากุ้งได้ลง <laughs> คลิปไปเนาะก่อนหน้านี้เนาะเป็นคลิปอ่าคลิปการขึ้นเรือนหรือว่าประเพณีประเพณีขึ้นบ้านใหม่เนาะของน้องสาวนั่นเองเนาะซึ่งคลิปนี้กุ้งก็อ่าถ่ายไว้โดนแล้วเนาะแต่ว่ากุ้งบ่ได้ลงเพราะว่าเนื่องจากว่าอ่ากุ้งก็ได้ถ่ายหลายหลายคลิปมาแล้วแล้วก็บ่ลงมันคลิปมันของตัวนี้เนาะมันก็สิต่อเนื่องกับคลิปของการขึ้นบ้านของกุ้งนั่นเองเนาะแต่ว่ากุ้งก็บ่ได้ขออนุญาตจากน้องเนาะกุ้งก็ได้ขออนุญาตจากน้องเนาะก็ได้เอามาลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะถ้าผู้ใดเนาะอยากเบิ่งบรรยากาศที่เมืองลาวว่าเป็นแนวใดเนาะอ่าสามารถเนาะเข้าย้อนกลับไปเบิ่งอ่าคลิปเก่าได้หรือว่าคลิปก่อนหน้านี้ได้เนาะพี่น้องเนาะแล้วเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวกุ้งก็สิพาทุกคนเนาะไปเบิ่งรูป <laughs> เป็นรูปเนาะพี่น้องเนาะเป็นรูปเนาะรูปอ่าในการดีดบุญบั้งไฟที่บ้านของสาวลาวเนาะหรือว่าสาวกุ้งปากเซนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะโอเคจ้ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเด้เนาะอ่าถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวปากเซหรือว่าสาวกุ้งปากเซเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเราไปชมภาพนำกันเด้เนาะ